มาจ้า แกงส้ม ปลากระป๋องจ้า นี่ ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไร แกงส้มปลากระป๋องโลด นี่เลยจ้า ดอกแคจ้า แกงส้มปลากระป๋องใส่ดอกแคนะจ๊ะ ดอกแคสดๆจากสวนเรา นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า แกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋องจ้า แล้วรอน้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งเราก็โอเคแล้วแหละ แกงส้มดอกแคปลากระป๋องจ้า ดอกแคมีประโยชน์หลายอย่างนะจ๊ะ แก้ไขหัวลมด้วย นี่ งั้นเราก็โอเคจ้า แค่นี้เราก็ได้แกงส้ม อร่อยอร่อยทานแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน